อ่าเพื่อนๆวันนี้แปลมา วังเวียงยามค่ำคืนครับ โอ้โห คนนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมาก นี่ก็เป็นร้านข้างต่างที่แบบ ของฝรั่งอะ โรตงโรตี
พูดว่าว่าแบบเราหมด
โอ้
เดียวก็เศร้า โรตี
โรตีเอาใส่ไข่หนึ่ง อีกสัก สิบห้านาทีมาเอายังไม่ต้องทำนะ โอ้โรตีทั้งแถบเลยครับ อ๋อนี่เป็นโซนขายโรตี โอ้ ร้านโรตีเยอะมาก โอ้ เออแต่ร้านได้แปลกเว้ยเมนูใหญ่ดีเว้ย แต่ร้านได้แปลกมากนะแบบ ร้านเบอร์กงเบอร์เกอร์ <laughs> เออจัดร้านโอเคอะ ก็ไอเดียไอเดียดีเลยผมแบบนะ มีเมนู บังแน่ร้านเลยเออ เป็นโซนโรตีหมดเลยนะครับ สองข้างประตูบัส โซนโรตีเบอร์เกอร์ เป็นอาหารแบบเดียวกันนะ โอ้โห อันนี้มันโซนแบบพัทยาชัดๆเพื่อน สองข้างทางถนนครับ อืม โอ้ ยา โอ้โห ร้านเนี่ยตุ๊กตาป่ะ โอ้เพื่อนฝั่งตรงข้ามจะมีศูนย์อาหารด้วยป่ะ เอ้ยเดี๋ยวเข้าไปดูว่าศูนย์อาหารวังเวียงป่ะ โอ้ บ่ธรรมดา ไปดูว่ามีอย่างขายก็ โอ้ ต่างชาติฝรั่งเยอะเลย สั่ง เออสลัดเป็นอาหารไทยเลย โอ้นี่เขาแถนี่เขาแหลกเก่งกันอ่ะ อืมเพื่อหมูกระทะก็มี ชิ้นแดด <laughs> และจุ่มแบบแล้ว เอ้ยเขาแท้เขาแท้ คือคืนขนาด เออข้าวขาหมูข้าวมันไก่ก็มีบ่เฮ้ย
นี่ออกมาแล้วโลกจับอันโลโลเล่ๆอีเมียบ่อยาก
บาร์บีคิวโอ้โห โอ้โหเพื่อน ดูหอยหอยหอย โอ้ เมนูกับแบบแพงนะประมาณแสนสิบห้าพันเองแสนสิบพัน เออข้าวกับห้าสิบพันเจ็ดสิบพันประมาณ แปดสิบเก้าสิบบาทแหละ แต่ราคาเหมือนทั่วไปนะ เออ โอ้แล้วพิซซ่าก็มีป่ะ เจ๋งอ่ะแบบ ปะแปงนะป่ะแสนสี่พันแสนสามสี่พันเอง ปะแปงปะแปง อืม เจ๋งเจ๋งเจ๋ง คือไปดูข้างทางสองข้างทาง นี่ปลาเดิน ไปเรื่อยๆครับผม เอาผมแกนซื้ออันมาแม่ครอบเตรียมมากบก้านเว้ย ปะเทา แม่งเจริญชิบหาย แต่ร้านจีนนักเด้อยอมรับร้านจีนนี่หลายร้านเลย คนจีนกันนัก ตัวฉากตัวฉากเลย ดู นี่ร้านเจ้ารถถีบ รถเครื่อง มีหมด ชุดไว้นงไว้แหนมก็มีนะครับ โอ้ครบเซตเลยบ่เฮ้ย โรงแรม ถ้าในเวียงนี่ราคาเงินภาพจะสูงหน่อยเด้อมันเด้อ สองแสนห้าสามแสนมันเด้อ ถ้าก็ได้ถูกๆก็ออกไปตั้งนอกเมืองนิดหน่อยไปเตี้ยน เงินพักที่ผมพักก็ได้ครับแสนแซวห้องพัดลมนะ โอเคเลยนะแต่ Wi-Fi บ่มีเด้อ โอ้ โอ้ร้านขาย กระโปรงกระเป๋าเพื่อน ดีเลย <laughs> นี่ร้านร้านนวดป่ะ สาว <laughs> แต่สองเซลล์ป่ะ โอ้อันนี้โซนจีนแล้วนะเพื่อน จีนทั้งนั้นเลยเนี่ยเออ
วันแม่เลยแม่จะโทรหาเลยแม่
แล่นอย่างวะ อ๋อ บุฟเฟ่ มาลายตีน้อยสายพานนะครับแบบเป็นสายพานนะแบบ นี่ราคาแต่นี่เลย แล้วคนมีสองคน <laughs> พับเป็นแบกกัน ปาดต่อ <laughs> โอ้ตังนายนี่เป็นโซนฝรั่งเลยป่ะ ตังนายนี่โซนฝรั่งหนักขนาด เอา อ๋อมีเซเว่นด้วยเซเว่นเปิดใหม่กันนะ เซเว่นโอ้ กาแฟเจ้าดังของ Laos ก็มีเหมือนสีนุกคอฟฟี่ โอ้ เดี๋ยววันพุธต้องจัดละ เดี๋ยวพุธมาจัดสีนุก โอ้อยู่วังเวียงแหละว่านะผมอะ ห้าหกวันกันนะ ม่วนดีอะ ของกินนักของกินลำๆนะของกินลำๆแต่ไปแขวง อื่นนี่เอา <sighs> จางจะเลิกจะเกิกไอ้หมูเมื่อ โอ้ ผมซื้อแซนด์วิช บางโตอ่ะมามีบ่เฮ้ย เออ จะไปกี่โรตีแตนบ่ะ โอ้อันนี้ก็เป็น ร้านติ่มซำป่ะ อาหารจีน โอ้หมูกระทะบุฟเฟ่เจอหลายร้านละสี่ห้าร้าน โรตีนี่เกินกาดเลยบ่เฮ้ยร้านโรตี ก็ต้องได้กับแปะอันนี้ บุฟเฟ่หัวละแสนสามสิบเก้าพัน เออ ร้านโรตีอะ
ไปตลาด
โอ้ เตี๋ยวแจ้งก็มีเพื่อนบ้าน เออ ข้าวจี เดี๋ยวมาดูแม่แก วิธีการทำครับ แตงกวา มะเขือส้ม อืม แม่นี่สามารถเลือกได้ อืม โอ้ไส้เยอะมาก
พอดีแสนหนึ่ง
อืมใส่หม้อตัว มอสซาเรลล่า นี่ขายอันเท่าไหร่ครับ
อันละห้าหมื่นกีบ
ห้าหมื่นกีบ แล้วได้เยอะเดิมด้วยอันละห้าหมื่นกีบ อ่า
ตัดบ่ หนึ่งนาที ตัด
โอ้เครื่องแน่นๆ อ๋อ อ่าห่อแบบนี้ โอ้แน่นมากคุณบัน มีตัดเครื่องให้ตัว โอ้กินสองคนว่าเพื่อนอะ ใหญ่มาก โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวก่อนปีกเดี๋ยวไปสั่งโรตีสักอันนะ พูดร้านแรกผม ฝากโรดไว้กับแกนะเดี๋ยวอุดหนุนแกสักอัน โรตี เรื่องอ้วนไว้ทีหลัง พอกินอิ่มๆกันตัวเบ้ย <laughs> โอ้กรอบมาก
สามสิบห้าพัน
โอ้ แถมสิบห้าเองเหรอ
แม่นะ
ขายบะแพงเนาะ ใส่ใส่เยอะมาก ได้กำไรกว่านี้
ได้
<laughs> โอ้มัน มันใหญ่ขนาดนี้ขายถูกมากเลยครับสามสิบห้าพันบาท โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมเข้าห้องกินข้าวกินโรตีหลับ ผูกแอลต่อ <laughs> เจอกันวันพุธครับ สวัสดีครับ